ยนต์เนี่ย คุณรู้อะไรเกี่ยวกับยางรถยนต์บ้าง ถ้าถามดิฉันนะดิฉันก็รู้ว่าเนี่ยคือยางรถยนต์แตกต่างไปแต่ละยี่ห้อแต่ดิฉันไม่มีความรู้อะไรมากกว่านั้นเลยจนกระทั่งช่างที่เขาเติมลมให้ช่าง ที่เขาดูแลรถยนต์ให้เขาบอกว่ายางที่คุณซื้อมาเนี่ยมันเป็นยางเก่า ดิฉันบอกฮะ อย่างนั้นเลยเหรอ ดูยังไงแล้วรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นยางเก่าไม่ได้มาตรฐานวันนี้พาไปคุยกับเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม สมอ.คุณบรรจงสุกรีฑาไปทักทายกันท่านเลขาธิการสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมบรรจงครับ
ขอบพระคุณค่ะที่กรุณาให้เกียรติรายการนะคะ
ครับ ด้วยความยินดีครับครับ
ค่ะอาจารย์นัทนะคะ
ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ อาจารย์เป็นคนหนึ่ง ที่เก่งแต่ขับรถแต่ไม่รู้อะไรเรื่องเกี่ยวกับรถเลย
ครับอาจารย์ครับ
<laughs> ผู้หญิงก็เป็นอย่างเงี้ยนะคะ มีวันหนึ่งไปเปลี่ยนยางไปซื้อยางมาใหม่4
ครับ
เส้นเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นก็
ครับ
เข้าศูนย์นะแล้วก็ไปถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรต่ออะไรตามประสานะเด็กที่ศูนย์ก็บอกว่าอาจารย์เพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่เลยบอกใช่เนี่ยเพิ่งจ่ายไปเลยนะเนี่ยตั้งหลายพันเนี่ย
ครับ ครับ
อาจารย์รู้ไหมว่ายางที่อาจารย์ได้มาเนี่ยมันเป็นยางค้างปีฮะบอกฮะฉันไม่รู้ว่าเขาดูกันตรงไหนอะไม่รู้ว่าก็เห็นเขาหยิบลงมาใหม่เขาก็ชี้ให้ดูว่าตรงนี้มันจะมีป้ายบอกไว้ว่าผลิตเดือนไหนปีไหนถูกไหมคะ
ครับใช่ครับอาจารย์ครับครับ
อาจารย์ไม่มีความรู้ไงท่านไม่มีความรู้ตรงนี้เลยจนกระทั่งเด็กมาชี้ให้ดูถึงได้รู้ว่าอุ้ยตายยางค้างปีอ่ะนะแต่เขาบอกว่าโอเคอาจารย์
ครับ
มันก็ยังดีกว่าค้าง2 ปีนี่มันค้างจากปีที่แล้วมาปีนี้มันก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่อ่ะนะแต่ว่าทีหลังอาจารย์จะเปลี่ยนยางอาจารย์ดูก่อนละกันดูปีพ.ศ.ที่เขาผลิตนะ
ครับ ครับ
ดิฉันก็เลยจำไว้ ทีนี้หลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวออกมาบอกว่ามียางบางยี่ห้อที่ไม่ได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือของสมอ.เลย เราจะรู้ได้อย่างไรเราจะดูกันอย่างไรสำหรับประชาชนทั่วๆไปค่ะท่านคะ
ครับอาจารย์ครับมันมีประมาณสักต้นเดือนที่แล้วประมาณต้นเดือนทางสมอ.ก็ได้รับข้อมูลว่ามีการนำยางที่ตกเกรดเขาเรียกว่ายาง
ค่ะ
off spec จากโรงงานนะ
ค่ะ
ซึ่งโดยปกติแล้วยางพวกนี้ทางราชการหรือหน่วยงานที่ดูแลเช่นกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย
ค่ะ
ก็จะกำหนดว่าถ้ายาง off spec พวกนี้ ผู้ประกอบการผลิตแล้วไม่ได้มาตรฐานเนี่ยต้องเอาไปทำลาย
อืม
สมอ.ก็ได้ข้อมูลมาว่ามีการนำยางพวกนี้ ออกมาข้างนอก
ค่ะ
แล้วมาลบตรายี่ห้อ ที่โรงงานทำ
ยี่ห้อเดิมออก
แล้วก็มี ยี่ห้อเดิมออกแล้วก็มีโรงงานข้างนอกไม่ใช่โรงงานนะครับเป็นโกดังแล้วก็มาปลอมตราแล้วก็เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเจริญนะครับ
ค่ะ อ่า
ก็เอาเครื่องไม้เครื่องมือมาตียี่ห้อใหม่มาลงวันที่ใหม่อะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง เลวร้ายมากกว่าที่ยางค้างปีนะครับเลวร้ายมากๆคือ ยางมันโครงสร้างมันโดนทำลายโดยหินเจียโดยอะไรมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มาตีตราใหม่ตอนนี้ทางสมอ.ก็เข้าไปดำเนินการในนี้จัดการเรียบร้อยครับถูกดำเนินคดีกันไปว่ากันเป็นตามกระบวนการทั้งฉ้อโกงทั้งทำของไม่ได้มาตรฐานนะครับ
ค่ะ
สำหรับพี่น้องผู้บริโภคหรือพี่น้องประชาชนที่ใช้รถแล้วจะเปลี่ยนยางจะดูยังไงว่ายางมันได้มาตรฐานไม่ได้มาตรฐานเพื่อความเชื่อมั่นในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ทางสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือกระทรวงอุตสาหกรรมเอง ก็มีการกำหนดว่ายางรถยนต์รวมทั้งยางรถจักรยานยนต์ด้วยนะครับ
ค่ะ
สินค้าที่ต้องควบคุมนั่นก็คือว่าการผลิตการนำเข้าการที่จะเอาไปวางขายเป็น เพื่อขายให้คนต่อไปเนี่ยจะต้องได้มาตรฐานเท่านั้นถึงจะนำเข้ามาได้ถึงจะผลิตได้
ค่ะ
ในจำนวนสินค้าประเภทเขาเรียกว่าสินค้าควบคุมเนี่ยณวันนี้ทางสมอ.เนี่ยกำหนดเป็นมาตรฐานเขาเรียกว่ามาตรฐานบังคับมีทั้งหมด143ชนิดอะ
ค่ะค่ะ
ในประเทศไทยเราเนี่ยยางเนี่ยเป็นหนึ่งชนิด หนึ่งที่เป็นสินค้าที่สมอ.ให้ความสำคัญและมีการควบคุมทั้งยางรถยนต์ทั้งรถใหญ่รถเล็กรถบรรทุก
ค่ะ
รถจักรยานยนต์พวกนี้นะครับตอนนี้ง่ายๆครับที่สมอ.พยายามจะสื่อสารกับพี่น้องประชาชนโดยมาตรการเรื่องคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย ให้เวลาจะดูว่ายางตัวไหนมันเป็นยางของมันได้ พูดง่ายว่ายางที่ได้มาตรฐานนะครับ
ค่ะ
ทางสมอ.ก็กำหนดว่า ยางที่ได้มาตรฐานที่ออกจากโรงงานทุกเส้นเนี่ย จะต้องมีมาตรฐานนอกจากมีมาตรฐานเข้าผ่านห้องแลบโรงงานต้องมีห้องแลบเป็นของตัวเองแล้ว
ค่ะ
แต่ละปีแต่ละเดือนเนี่ยสมอ.ก็จะมีเจ้าหน้าที่ออกไปสุ่มตรวจยางในตลาดจะส่งห้องแลบ
ค่ะ
เพื่อตรวจวิเคราะห์
ค่ะ
สำหรับผู้บริโภคให้ดูง่ายที่สุดนอกจากมีตรายี่ห้อแล้วดูวันที่แล้ว
ค่ะ
ที่มันจะมีบอกครับว่าสัปดาห์ที่เท่าไหร่ของปีนั้นๆที่ผลิตให้ดูที่ตรามอก.เป็นตราข้าวหลามตัดตะแคงแล้วมีวงกลมล้อมรอบเขียนว่ามอก.ครับ
อ่าใช่
แล้วที่สำคัญที่สุดณวันนี้เนื่อง เรากำหนดว่า จะต้องแสดงคู่กับ QR code เสมอนั่นคือมันจะมี QR code คู่กับตราสัญลักษณ์มอก.ครับ QR code ตัวนี้สามารถใช้ก็มือถือเราเนี่ยส่องดูได้ว่า
อ๋อ
ยางเส้นนี้เป็นของบริษัทไหนสเปคยางว่ายังไงแล้วผลการทดสอบทางห้องแลบก่อนออกใบอนุญาตเนี่ย
ค่ะ
มันมีคุณสมบัติยังไงเช่น สามารถทนน้ำหนักได้เท่าไหร่ชิ้นในมีนะครับ
ค่ะ
เสียงจากการทดสอบห้องแลบเนี่ยมันได้เท่าไหร่ค่ามาตรฐานที่ออกมานะครับ
ค่ะค่ะ
ดูง่ายๆณวันนี้ทางสมอ.เองก็ทำเขาเรียกว่า Eco Sticker ครับคล้ายๆกับรถยนต์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าในที่ซื้อรถยนต์จะบอกว่าอัตราการสิ้นเปลืองเท่าไหร่มันจะมีให้บอกให้แล้วก็ปล่อย emission เท่าไหร่ ยางรถยนต์เช่นกันครับเราก็ทำเป็น eco sticker ยางทุกเส้นถ้าทำถูกต้องตามกฎหมายนอกจากจะมีตรายี่ห้อตราสัญลักษณ์ของยางอยู่แก้มยางแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีสติ๊กเกอร์ กระดาษ A4 แบ่งเกือบครึ่งอะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีข้อมูลเขียนว่า Eco Sticker แล้วก็เขียนว่ายางเนี้ยยี่ห้ออะไรยางรุ่นสเปคว่าไงแล้วก็จะมีข้อมูลบอกอยู่3เรื่องครับ1เรื่องยางเนี้ยมีค่าประหยัดพลังงานหรือประหยัดน้ำมัน
อืม ค่ะ
อยู่ที่เท่าไหร่มันจะไล่ตั้งแต่ A B C D จนถึง G แล้วก็มีตั้งแต่สัญลักษณ์เขียวมาถึงแดงถ้าไปเขียวก็แสดงว่ามันยิ่งประหยัดน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือว่าความอะไรเวลาวิ่งในถนนเปียกมันจะสามารถ ไม่พูดง่ายว่าถ้าเบรกแล้วมันจะไม่ลื่น
อืม
มากอ่ะมีความหนืด
ค่ะ ค่ะ
ในการเกาะถนน อันนี้ก็เหมือนกันลักษณะเหมือนกันแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเสียงในการวิ่งไปแล้วเสียงมันจะไม่รบกวน ทางสมอ.ได้กำหนด ค่าพวกนี้ให้ผู้ประกอบการเนี่ยแสดงไว้ใน Eco Sticker ครับ
อืม
แล้วก็ผู้ประกอบการพี่น้องประชาชนสามารถดูในฉลากตรงนี้ได้เลยครับ
ค่ะ อาจารย์เรียนถามอย่างนี้คือ จากการที่เราซื้อยางรถยนต์กันเนี่ยเรารู้จักยางอยู่ไม่กี่ยี่ห้อหรอกถูกไหมคะ
ครับครับ
นะ ขอโทษนะไม่ได้ค่าโฆษณา Bridgestone Firestone Michelin อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยช่วงหลังๆมานี่มันจะมียางยี่ห้อใหม่ๆเกิดขึ้นแบบเยอะมากเลย นะ
เยอะครับเยอะครับ
ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้คนขายเขาก็จะบอกว่าอันนี้เป็นของญี่ปุ่นอันนี้เป็นของอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดซึ่งเราก็ไม่รู้จักไงใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
แต่บางคนเขาบอกอาจารย์มันมาจากที่เดียวกันนั่นแหละจริงแบบจริงหรือไม่จริงคะ
ก็บางโรงงานเขาก็ทำยาง2ยี่ห้อ3ยี่ห้อ
อ๋อ
แล้วกลยุทธ์ทางการตลาดเขาอาจจะทำตลาดบนตลาดล่าง
ค่ะ
ตลาดกลางประมาณนี้กลยุทธ์
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าวันนี้ยางที่เข้ามาในประเทศไทยก็ค่อนข้างเยอะเนื่องจากโลกมันเปิดนะครับ
ค่ะ
การค้ามันไร้พรมแดนก็มีการนำยางจากต่างประเทศเข้ามาให้สแกนที่ QR code ครับ
ค่ะ
จะรู้เลยว่ายางตัวนี้เป็นยางนำเข้าหรือยางผลิตในประเทศ
อืม
แล้วผลิตในประเทศหรือนำเข้าโดยบริษัทไหนโกดังสถานที่เก็บเวลานำเข้าอยู่ที่ไหน
ค่ะ
หรือผลิตอยู่ที่โรงงานอะไร
ค่ะ
อันนี้จะเป็นตัวบอกนะครับแล้วณวันนี้ทางสมอ.เองก็พยายามจะทำให้ผู้บริโภคมีความไว้วางใจในตราสัญลักษณ์มก.ว่าถ้ายางหรือผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเนี่ย ในจำนวน143ชนิดที่เป็นมาตรฐานบังคับเนี่ยที่มีตราตัวนี้อยู่เนี่ยพี่น้องซื้อได้เลยด้วยความมั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางสมอ.ก็ไปเชิญชวนไอ้บริษัทผลิตยางทั้งหลายเนี่ยตามที่อาจารย์ได้แจ้งไปแล้วว่ามีหลายๆยี่ห้อที่พูดไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มาทำเป็นร้านมอก.ครับ
อ๋อร้านมอก
ร้านมอก.ใช่ครับอย่างร้านโมเดิร์นเทรดทั่วๆไปเหมือนกันแมคโครโลตัสพวกนี้ขออนุญาต
อ่าฮะ
พูดถ้าไม่ระบุชื่อก็ไม่ชัดเจน
อ่าอ่า
เป็นขายพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นขายเหล็กวัสดุก่อสร้างพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าควบคุมคือต้องมีมาตรฐานเท่านั้น
อืม ใช่
เช่นกันครับยางสมอ.เองก็ไปร่วมกับเช่นบิสโตนหลังสุดนี้บิสโตนเนี่ย
ค่ะ
ทางเราก็ไปร่วมกับคอกพิทครับ
ค่ะ
ทั่วประเทศ80กว่าสาขา88 90สาขาเนี่ยทั่วประเทศ
ค่ะ
เอาพนักงานเอาผู้บริหารมาทำ MOU กันแล้วก็มีความตกลงร่วมกันในการแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็เราก็จะไปสอนผ่านระบบออนไลน์ของสมอ.ว่าในการคัดเลือกยางเข้ามาขายในร้านเนี่ยเพื่อให้ได้มาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยท่านต้องดูเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
ฉะนั้นร้านที่เขียนว่าร้านมอก.อยู่หน้าร้านยางก็ตามร้านทั่วๆไปก็ตามเนี่ยอยากจะให้พี่น้องประชาชนไว้ใจได้เลยว่าทางสมอ.ได้มีกระบวนการกลั่นกรองแล้วก็ทำความเข้าใจกับผู้ค้าแล้วว่า ท่านมีพันธสัญญากับเราแล้วนะว่าท่านจะเอาสินค้าเข้ามาขายเพื่อจำหน่ายให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เป็นไปตามมาตรฐานที่ทางราชการกำหนดโดยเฉพาะเรื่องยาง
ค่ะ
ทางสมอ.ได้ดำเนินการมา หลายปีพอสมควรแล้วครับพี่น้องประชาชนอาจจะไม่ได้สังเกตผมก็เลยถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ว่าถ้าร้านยางร้านไหนที่ติดชื่อว่าร้านมก.นั่น อยู่ในร้านนั้นนะให้ท่านมั่นใจเลยว่า
มั่นใจได้
ขายได้ในมาตรฐานนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ในเวลาไปซื้อหรือเปลี่ยนยางพวกนี้รวมทั้งอาจารย์ด้วยนะครับถ้าอาจารย์จะให้ความมั่นใจเพิ่มขึ้นเนี่ยขอใบเสร็จ
ค่ะ ค่ะ
รายการเปลี่ยนยางจะต้องเขียนให้ชัดเจนว่าเปลี่ยนยาง
ค่ะ
ยี่ห้ออะไรรุ่นไหนขนาดเท่าไหร่
อืม
จำนวนเงินเนี่ยไม่ซีเรียสดู ใบเสร็จออกมาถูกต้องเก็บหลักฐานไว้ถ้าร้านไหนไม่ออกให้เซลฟี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
เอากล้องมาเซลฟี่ไว้ว่าตัวเองไปเปลี่ยนยางร้านนั้นแหละในเวลาไหนยังไงซึ่งมันสามารถดูได้ในรูปในโปรไฟล์ของรูปนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยให้ผู้บริโภค สามารถ ส่งข้อมูลมาร้องเรียนทางสมอ.หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปสคบ.ก็ได้ไปหรือถ้าต่างจังหวัดอยู่ห่างไกลสมอ.ไม่มีหน่วยงานส่วนภูมิภาคไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดไปที่อุตสาหกรรมจังหวัดซึ่งเป็นหน่วยงานของกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเอาใบเสร็จหรือเอาหลักฐานการซื้อขายตัวนี้ว่าตัวเองไปซื้อได้ไม่กี่วันวิ่งไปแล้วดอกยางหลุดเลยหรือมีประสิทธิภาพไม่ได้ตามที่ตัวเองคิดว่ามันน่าจะเป็นมาตรฐานตามนั้น
ค่ะ
ถ้าสงสัยในคุณภาพก็สามารถตรวจสอบได้ในลักษณะนี้ครับ
ได้ค่ะ อาจารย์เรียนถามอีกสองเรื่องนะคะเรื่องแรกยางเก่าเนี่ยนะ อย่างเช่นยางค้างปีที่อาจารย์ไปซื้อมาเนี่ย
ครับ
คือการใช้งานของมันเนี่ยมันจะด้อยลงไปใช่ไหมคะ
ก็ ยังไม่มีข้อมูลที่สรุปที่ชัดเจนนะครับอาจารย์ในเชิงวิชาการของ
อ่าฮะ
สมอ.เขาพยายามรวบรวมตรงนี้อยู่
ค่ะ
ถ้ายางค้างปีแล้วมันยังไม่มีผ่านการใช้งานได้เลยเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เพียงแต่ว่าจำหน่ายไม่ทัน
อ่า
ก็คิดว่าส่วนหนึ่งมันก็จะเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดนิดนึงว่าก็รีบขายอ่ะ
ค่ะ
ใครอยากได้ยางใหม่พอยางรถใหม่ออกมาแล้วยางรถเก่ามันก็น่าจะมีคุณภาพด้อยลงในความรู้สึกที่เขาประชาสัมพันธ์กัน
อืม
ก็เลยให้รีบมาซื้อยางใหม่แต่ผมว่าถ้าอายุ
อืม
อายุของยางมันถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลย2 ปี 2 ปี 3 ปีผมว่าก็ยังใช้ได้แต่
อ๋อยังใช้ได้ใช่ไหมคะ
ในข้อมูลเชิงวิชาการที่เราไปเช็คกันเนี่ยมันยังไม่มีผลเพราะมันยังไม่มีการกระแทกมันยังไม่มีการรับแรงปฏิกิริยาเข้ามา
ค่ะ
ทำให้โครงสร้างอะไรมันเสียหายไปแต่ถ้านานไปแล้ว4
ค่ะ
ปี 5 ปีไปก็ไม่ควรจะใช้
อ๋อค่ะ อีกเรื่องหนึ่งหลายคนฝากคำถามนี้เข้ามา อย่างร้านบางร้านเนี่ยที่เขาขายยางเปอร์เซ็นต์ยางมือสองเนี่ยถามว่า
ครับ
มันแตกต่างจากยาง ที่เพิ่งออกมาจากโชว์รูมมากน้อยขนาดไหน
ยางเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นภาษาตลาดครับอาจารย์
ค่ะ
ยางพูดง่ายๆยาง
ยางมือสองอ่ะ
มาแล้วครับทางนี้ทางผมเองก็ไม่สามารถตอบได้ว่าไอ้ยางมือสองเท่านี้เปอร์เซ็นต์มันคุณภาพมันจะลดลงยังไง อันนี้ผมก็ไม่สามารถตอบได้ในเชิงวิชาการก็ตามแต่คุณภาพมันด้อยลงแน่ๆเพราะมันผ่านการใช้งานแล้ว
อื ม อ๋อค่ะค่ะ
แล้วถ้ายางที่ผ่านการใช้งานแล้ว พอใช้งานไปแล้วเนี่ยเราจะมาตรวจกลับหลังว่าไอ้มาตรวจย้อนกลับว่ายางเส้นนี้ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันได้มาตรฐานหรือเปล่ามันตรวจไม่ได้นะครับ
ตรวจไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
เพราะมันผ่านใช้การใช้งานมาแล้ว
ได้ค่ะ
ครับอาจารย์ครับครับ
ยางเส้นหนึ่งเนี่ย นะยางเส้นหนึ่งเนี่ยเอาใหม่ๆเลยเนี่ยนะเมื่อไปติดรถยนต์เนี่ยใช้ได้ประมาณกี่ปีคะปีหนึ่ง2 ปี
ผมว่าการใช้งานตัวนี้ต้องดูหนึ่งอายุการใช้งานสองในตัวยางเนี่ยเขาจะมีดอกยางและร่องยาง
ค่ะ
ที่จะเป็น indicator หรือตัวชี้วัดหรือบอกว่ายางมันสมควรจะเปลี่ยนแล้วก็คือพอใช้ไปเรื่อยๆยางมันจะสึกครับ
ดอกยางมันหาย
ร่องยาง หน้ายางมันจะมีหน้ายางมันจะมีร่องยางในร่องยางนั้นมันจะมีตัวนูนๆในร่องยางนิดๆนะครับอาจารย์สังเกตดูถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆยางมันจะบางไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตัวชี้วัดไอ้เส้นยางที่เขาทำไว้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สมควรจะเปลี่ยนแล้วหรือไม่อย่างนั้นเวลาเราขับไปเบรกไม่ค่อยอยู่
อ๋อค่ะ
อาจจะมีเสียงดังนั่นแสดงว่ายางมันแข็งแล้ว
ได้ค่ะ
มันไม่สามารถเกาะถนนได้ขึ้นกับลักษณะการใช้งานครับอาจารย์ใช้บ่อยใช้ไม่บ่อยแล้วก็
ค่ะ
สภาพการใช้
ค่ะ
สภาพถนนในการใช้งานด้วยครับ
ได้ค่ะ วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยทีเดียวนะคะต้องขอบคุณท่านเลขาธิการมากๆเลยที่มาให้ความรู้กับอาจารย์แล้วก็แฟนรายการเดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรยังไงแฟนรายการอยากรู้เรื่องไหนเดี๋ยวส่งคำถามไปแล้วมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับอาจารย์ อย่างนี้ครับอาจารย์ถ้าผมเข้าใจผู้บริโภคครับเวลาเดือดร้อนแล้วไม่รู้จะไปไหน
ค่ะ
ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่า
ได้
โทรมาที่ผมโดยตรงเลย
ได้
081ครับ
ค่ะ
9715292บรรจงสุกรีธาครับเลขาธิการสมอ.โทรได้24ชั่วโมงครับถ้าติดขัดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานทุกอย่าง
ค่ะ ทุกอย่าง
ครับ ครับมาคืออย่างนี้ครับอาจารย์มาตรฐานมันมีมาตรฐานทั่วไปกับบังคับ
ค่ะ
มาตรฐานทั่วไปเนี่ยมีประมาณ 3,000 รายการนะครับ
ค่ะ
มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
อ่ะ
มาตรฐานบังคับหรือว่าสินค้าควบคุมที่ผมนำเรียนอาจารย์ไปเนี่ยมี143ชนิดไอ้พวกนี้ผลิตทำนำเข้าต้องได้มาตรฐานอีกพวกหนึ่งคือใครอยากได้มาตรฐาน อยากได้ตราสมอ.ไปติดเพื่อแสดงว่าสินค้าคุณมีมาตรฐานมีหน่วยงานกำกับดูแล เอาไปติดอันนี้เขาเรียกมาตรฐานภาคสมัครใจ
อ๋อ
แต่ทางราชการจะคัดเลือกจากมาตรฐานภาคสมัครใจมาเป็นมาตรฐานบังคับหรือสินค้าควบคุมเช่นณวันนี้ สินค้า EV ครับเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์แบตเตอรี่รถยนต์ปีนี้ยังเป็นมาตรฐานทั่วไปสถานีชาร์จหรือเครื่องชาร์จหรือสายชาร์จรถ EV ณวันนี้ยังเป็นมาตรฐานทั่วไปแต่หลังจากปี 67 ไปแล้วประมาณนี้ตอนนี้จะอยู่ระหว่างการรับฟังความเห็นแล้วก็ยกร่างเราจะยกมาเป็นมาตรฐานบังคับหรือสินค้าควบคุมฉะนั้นพอถึงปีหน้าแบตเตอรี่ที่ใช้ที่นำเข้ามาจะต้องขอรับใบอนุญาตก่อนณวันนี้ยังไม่ต้องขอรับใบอนุญาตกับสมอ.
ได้ค่ะ
แม้กระทั่งสถานีชาร์จต่างๆรถ EV ที่มีปัญหากันเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตจากทางสมอ.ถึงจะขายและนำเข้ามาขายได้หรือถึงจะผลิตได้ครับอาจารย์ครับ
ได้ เดี๋ยวครั้งหน้าขอคุยเรื่องนี้เจาะลึกหน่อย
ครับ
ผลิตภัณฑ์มาตรฐานภาคบังคับกับภาคสมัครใจเนี่ยขอคุยเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ครับ ครับด้วยความยินดีครับ
ขอบพระคุณมากเรียนเชิญไว้ก่อนล่วงหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับครับ
เลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ.คุณบรรจงสุกรีธานะคะมาบอกกับคุณถึงคุยกันถึงเรื่องราวของยางรถยนต์ดิฉันก็คือดิฉันนั่นแหละเปลี่ยนยางเขาเปลี่ยนให้ดิฉันก็เปลี่ยนจ่ายเงินเรียบร้อยปรากฏว่าได้ยางค้างปีมาแต่ก็ทางสมอ.บอกถ้าเป็นยางใหม่แค่ค้างปี ปีเดียวก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะยังไง ฝากไว้ด้วยละกันทุกคนจ่ายเงินไปแล้วก็อยากได้ของมาตรฐานใหม่ๆของดีของอะไรแบบเนี้ยนะมันก็ทำให้เราเสียความมั่นใจเสียความรู้สึกไปเหมือนกันถ้ามีปัญหาอะไรลองดูมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมว่าตัวนี้ผ่านมอก.หรือไม่ด้วยความปรารถนาดีจาก Thailand Story พักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ รายการ Thailand Story สนับสนุนรายการโดยนิทรรศการ3มิติสู่อนาคตสู่ทศวรรษใหม่121 ปีกรมชลประทาน